กับสุขสบายดีพอแม่พี่น้องป้องไปสู้คู่สู้คนกลับมาผมมาพอกับหับ่นสุขสาวเ่าในตังแดนคือเก่าคือเดิมืม้นนี้จะมาพาพี่พาน้องมากินขา้นนา,พา,ะะา,า,าวพี่น้องซุปหน่อไหมหรือว่าเจวหน่อไหมแล้วก็จะมีปลาหนังมุกปลาหนังมาเด้อพี่น้องสุขคู่สุขคนมากินขา้าวนักันก็มีขา้าวเหนียวขา้าวเหนียวหอนหอนมาเด้อพี่น้อง ซุปนมัทลายอืมแซ่บแซ่บพี่น้อแซ่บแฮมซุปน้ไมัทลายเจวน้ไม่ ไม่ไรแต่ว่ายูน่บ่มินอสดเนาะก็จะนอนไม่กระป๋องแซ่บแซบแซบอีเลหรอ แซบชอบกปน่าหนี่งตันจ้แซบแซบฮะก้เหนียวหน้อย อาหารไมิจะของปวดเลยยากกินยากกินที่สุดแล้วแม่น้นเจ้าน้าไม่สม้มขับพักแวนพักแวนมันได้กินหลายปีและ้ะแต่บา้าน น้ำไม่สมอยู่นี่ก็จะจะบสมคืออยู่บ้านเฮาเนาะ

อาหารใดที่เขามักเนาะพี่น้องเขาก็จะกิ่นได้ตลอด <S <S กินโมเบือกินได้คุ้มมือกินคุ้มมือก็ได้แต่ถ้าอาหารใดที่เขาบ่มหมักเนาะนั้นทีเขาก็จะกินนท่านึงแต่อาหารใดที่แบบพี่ั้าทีท่เขาหมักเนาะแต่ส่วนใหญ่จะสุ้ม,มักนี่ก็จะแม่นเจลนอไม้นะเจลนอไม้สุบนอไม้เจลนอไม้สม้มเจลนองแงอย่างสีเนะ แก้าประเด็มปิ้งอันปิ้งปลาตำมะคุงตำมะทัว แซ่บแห้งพี่น้องสันสำหรับคลิปนี้นอจันท์ซุกกับีอโจ้ว้เพียงท่นนี้แล้วกะ็ต้องขอขอบว่าขอบใจพ่อแม่พี่น้อง้องไปสู้คู่สู้คนนอทีว่ว่าที่ตามรับเบิรงนับซมและเป็นกําลังแห้งใจให้จันทร์ซุกโดยตลอดมาและะ้วกเนาะสันสำหรับมือนี้จันทร์ซุกกับีอโจ้ว้เพียงท่นนี้เพราะว่าจะออกไปสวนแล้วพออบกันไหมในคลิปต่อไปสาหรับคลิปนี้สบายดีขอขอบใจหล,ลายๆที่ที่ตามรับเบิรงนับซม